ผู้จัดการของพระเอกสุดหล่อเข้ม หัสวีร์ครับเปิดเผยกับสื่อดังนะครับว่ามีปัญหาเรื่องสัญญากับพระเอกคนดัง โดยทางเมเนอร์ออนไลน์ครับได้เผยข้อมูลว่าหลังจากที่ผู้จัดการเห็นแววเด่นของเข้มเมื่อ 7 ปีที่แล้ว เลยจับเซ็นสัญญายาวครับต้องเจียระไนขัดเกลาเข้มทุกอย่างนานกว่า 5 ปี ดูแลหมดครับทั้งเรื่องกินที่พักอาศัยเสื้อผ้าหน้าผมการศึกษาเรียนการแสดงเรียนร้องเพลง ฝึกพูดภาษาไทยให้ชัดเพราะว่าเข้มเนี่ยเป็นหนุ่มอีสานนะครับเตรียมความพร้อมด้านทักษะต่างๆ เพื่อจะให้เป็นดาวดัง รวมถึงให้แม่เข้มเนี่ยมาอยู่กับเข้มที่บ้านด้วยเกือบ 3 ปี จนมาถึงระยะหลังครับช่วง 2 ปีนี้เริ่มเกิดปัญหานะครับโดยทางผู้จัดการพยายามเคลียร์ให้จบกว่าที่จะให้เข้มเนี่ยไปเคลียร์ในศาลในข้อหาผิดสัญญา โดยมีการไกล่เกลี่ยนอกรอบไปแล้วครับที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการไกล่เกลี่ยเจรจาแต่ไม่จบนะครับจึงต้องให้ศาลพิจารณาชัดๆ ไปเลยว่าใครผิดใครถูก โดยจะมีการนัดสืบพยานในวันที่ 6 และ 7 ตุลาคมนี้ที่ ศาลจังหวัดนนทบุรีครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ